ในการตีเกลียวเส้นไหม2เส้น2สีเข้าด้วยกันโดยใช้เครื่อง ตีเกลียวแบบมีมอเตอร์นะคะ ความสูงก็ประมาณ5กระบอกหรือ5ชั้นนะคะ ขั้นตอนแรก เราจะมาเตรียมเส้นไหม2สีนะคะ ไว้ก่อนโดยการนำมาเข้าเครื่องปั่นไหมนะคะ เราก็จะนำ ไหมที่ย้อมแล้วก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะมา ใส่เข้าไปในวงล้อนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตัด เส้นด้ายนะคะที่มัด รวบเส้นไหม ออกนะคะ ตัดออกให้ครบทุกเส้นนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไหมเส้นหลักนะคะ มาต่อเข้ากับ หลอด PVC นะคะ ทำเช่นเดียวกันนะคะทั้ง ไหมสีส้มและไหมสีแดง ปั่นไปจนหมดทั้งใจนะคะ เมื่อเราได้เส้นไหม2เส้นสองสี มาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะจับ ปลายนะคะมารวมกันและ สอดเข้าไปใน ลูกรอกนะคะ แล้วก็จับเส้นไหมทั้งสองเส้นนะคะควบเข้าด้วยกัน มาต่อเข้ากับหลอดอลูมิเนียมนะคะหลอดอลูมิเนียมนี้ความยาวประมาณ15เซนนะคะ เครื่องนี้เราก็จะใช้เป็นแบบมอเตอร์เช่นกันนะคะ ปั่นไปจนเต็มหลอดอลูมิเนียมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเส้นไหมที่ได้ที่ปั่นใส่ในหลอดอลูมิเนียมที่ได้นะคะ ก็จะนำมาเข้าในเครื่องตีเกลียวนะคะ เครื่องตีเกลียวนี้จะเป็นเครื่องตีเกลียวใช้มอเตอร์นะคะ แบบ 5 กระบอกนะคะ ช่วงแรกเราก็จะใช้มือหมุนช่วยก่อนนะคะ เพื่อให้เส้นไหมเรียงตัวสวยงามนะคะ ไม่พันกัน เราก็จะจับปลายนะคะ จับปลายของไหมจากหลอดอลูมิเนียมนะคะ ในขณะที่จับปลายดึงไปนะคะ เราก็จะใช้มือหมุนนะคะ หมุนไปด้วยเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เกิดเกลียวในการเกิดเกลียวนำทางไปเล็กน้อยนะคะ ก็หมุนหมุนไปสักพักนะคะ พอมั่นใจว่าปลายไหมติดกับหลอด PVC แล้วนะคะ เราจึงจะเปิดเครื่องมอเตอร์นะคะทำทุกชั้นทุกหลอดเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้มือหมุนปั่นนำทางไปสักครู่นะคะ ให้เส้นไหมเรียงตัวสวยงาม แต่ละชั้นเรียงตัวสวยงาม พอตึงได้ที่เราก็จะมาเปิดเครื่องมอเตอร์นะคะ ถ้าเส้นไหมจากหลอดอลูมิเนียมติดกันเราก็จะค่อยๆแกะออกจากกันนะคะ ถ้าไหมขาดก็นำปลายไหมของจากหลอดอลูมิเนียมแล้วก็จากหลอด PVC นะคะ ต่อเข้าด้วยกัน แล้วก็นำไปเกี่ยวกับตะขอนะคะ รวบทั้ง 5 เส้นเลยค่ะ 5 ชั้น เกี่ยวเข้าตะขอเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็จับรวบทั้ง 5 ชั้นนะคะ จับเส้นไหมของแต่ละชั้นนะคะ รวบเข้าด้วยกัน แล้วก็เปิดเครื่องค่ะ จับให้แน่นนะคะ เพื่อที่ไหมเกลียวจากกระบอก PVC จะได้ไม่หลุดค่ะ และผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะเป็นลายเกลียวหางกระรอกเช่นนี้เลยค่ะ